คุณผู้ชมคะเราไปดูโมเมนต์ชวนซึ้งกันนะคะ เมื่อนักแสดงสาวแตงโมนิดาค่ะ เธอก็ตั้งใจจะหอบเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดผู้จัดการคนดังพี่เอศุภชัยนะคะ แต่เธอกลับโดนเซอร์ไพรส์กลับซะเองค่ะ เมื่อพี่เอเนี่ยก็ยกหนี้จำนวน 500,000 บาทให้เธอไปเลยค่ะ ซึ่งสาวแตงโมนะคะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปสุดซึ้งนี้ผ่านทาง Instagram ส่วนตัว พร้อมกับบอกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ และล่าสุดบ่ายวันนี้แตงโมก็ได้ออกมาเปิดใจพร้อมกับชี้แจงค่ะว่าหนี้ก้อนดังกล่าวตนก็ได้หยิบยืมพี่เอในช่วงโควิดนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน เป็นค่าเทอมช่วงที่เรียน บวกกับช่วงที่ผิดพลาดตอนทำศัลยกรรมนะคะ ก็เลยทำให้รับงานไม่ได้ เธอก็ยอมรับค่ะว่าซึ้งใจมากที่พี่เอยกหนี้ให้ไปฟังเสียงแตงโมกันหน่อยค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเราไม่ได้รับงานเลยเราเรียนอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบวกกับที่เราแบบว่าเราไปผิดพลาดจากศัลยกรรมจนแบบว่าตอนนั้นเรายังทำงานไม่ได้โมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนมาขอบคุณโมก็เลยบอกว่าพี่เอถ้างั้นต่อไปเนี้ยถ้าพี่เอแบบว่ารู้สึกว่าโมเนี่ยเหมาะสมกับงานงานไหนโมจะทำงานใช้จนกว่ามันจะหมดไปอะค่ะหรือว่าจะทำใช้แบบตลอดไปเลยก็ได้ค่ะถ้าเป็นพี่เอแล้วโมโอเคโมพร้อมเสมอ